ข่าวดีสำหรับน้องๆที่กำลังมองหาที่เรียนต่อค่ะ มหาวิทยาลัยรังสิตมีหลักสูตรฮิตติดเทรนด์ใหม่ในยุค 5G มาแนะนำ ในคลิปนี้ก็จะชวนน้องๆมารู้จักกับหลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเศรษฐกิจดิจิทัลกันค่ะ เศรษฐกิจดิจิทัลเป็นการศึกษาในเชิงเศรษฐกิจของเครือข่ายอัจฉริยะ ทั้งในเชิงข้อมูล และการสื่อสารทุกแขนงของธุรกิจ ที่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบดิจิทัลมากขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจดิจิทัลเป็นเศรษฐกิจที่ไร้คนกลาง ขับเคลื่อนด้วยหน่วยย่อย และเครือข่ายบูรณาการ เช่นธุรกิจแพลตฟอร์มต่างๆ สินค้าฉลาด เช่นสมาร์ทโฟน สมาร์ททีวี สมาร์ทเฮาส์ สมาร์ทคาร์ เป็นต้น รวมถึงการปรับระบบงานต่างๆ เป็นดิจิทัลของหน่วยงานรัฐ และเอกชนด้วย หลักสูตรนี้มีให้เลือก 3 แขนงวิชาคือ ธุรกิจดิจิทัล การเงินดิจิทัล การเมืองดิจิทัล เรามุ่งเน้นผลิตนักคิดวิเคราะห์ นักวางแผน นักวิจัย ที่สามารถใช้เครื่องมือที่ทันสมัยในการวิเคราะห์ข้อมูล และเรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติงานจริง เมื่อน้องๆจบไปแล้ว ยังสามารถทำงานได้หลากหลาย เช่นเป็นนักวิเคราะห์ทางธุรกิจ นักลงทุน นักการเงินการคลังหรือเศรษฐกร หรือเป็นผู้ประกอบการ ใช้เวลาเรียนเพียง 3 ปีครึ่งเท่านั้น แถมยังเลือกไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นได้ โดยมีเงินเดือนค่าจ้างด้วยนะคะ หรือถ้าจะต่อโทหรือเอกก็แจ่ม อนาคตสดใสมากๆ เรามีทุนการศึกษาให้ 50% ตลอดหลักสูตร และทุนอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ตามนี้เลยค่ะ